วิเคราะห์รูปคู่ทิมก้อยค่ะหลังเสิร์ฟความหวานไม่แผ่วทุกอย่างถูกเตรียมการไว้ล่วงหน้าแล้วตั้งแต่เปิดตัวเมื่อวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาก็เผยความหวานให้เห็นแบบจัดเต็มชุดใหญ่แบบไม่ต้องไปแอบถ่ายกันที่ไหนนะคะสำหรับทิมพิธาและก้อยอรัชพรคู่รักที่สร้างความเซอร์ไพรส์ให้กับคนไทยทั้งประเทศโดยก่อนหน้านี้ทิมพิธาจะเดินทางไปสหรัฐค่ะได้ไปเที่ยวทริปเก็บตุนความรักกับก้อยที่ฮ่องกงโดยล่าสุดนะคะ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ค่ะทางด้านของทิมพิธานะคะได้โพสต์รูปภาพเผยให้เห็นทริปฮ่องกงที่ผ่านมาเป็นภาพเสร็จคู่รักสุดหวานฉ่ำเกินร้อยโดยทั้งสองค่ะใส่ชุดแมทมาแบบชุดคู่พากันไปเก็บเกี่ยวและบันทึกภาพเก็บความทรงจำตามสถานที่ต่างๆเรียกว่ามาเป็นคอลเลกชันเลยทีเดียวภาพแต่ละมุมก็เรียกว่าทั้งสวยงามและหวานละมุนมากโดยผลงานภาพถ่ายที่ออกมานั้นดูตั้งใจถ่ายราวกับจ้างช่างกล้องส่วนตัวไปกดชัตเตอร์ให้เป็นกรณีพิเศษงานนี้แฟนๆที่เห็นต่างอดใจอกหักกันไม่ไหวค่ะพากันแซวสนั่นว่าราวกับภาพถ่ายพรีเวดดิ้งนอกจากนี้นะคะใน ไอ จี Story ของพิธาค่ะยังได้ลงภาพคู่กับก้อยพร้อมกับอิโมจิรูปหัวใจสีแดงโดยใส่เพลงรักสุดหวานจนวันสุดท้ายเรียกว่าคลั่งรักแบบสุดๆจนฉุดไม่อยู่แม้ตัวอยู่ไกลคนละซีกโลกแต่หัวใจอยู่ด้วยกันตลอดเวลาค่ะขณะที่ทางด้านของนายประวิน ชัชวาลพงษ์พันธ์นักวิชาการนักเขียนนักรัฐศาสตร์และอดีตนักการทูตชาวไทยปัจจุบันก็ดำรงตำแหน่งศาสตราจารย์ประจำสถาบันเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ศึกษามหาวิทยาลัยเกียวโตค่ะได้ออกมาวิเคราะห์ถึงรูปถ่ายก้อยทิมล่าสุดว่ารูปถ่ายทิมกับก้อยไม่น่าจะใช่รูปถ่ายของคู่รักโรแมนติกธรรมดาแต่เป็นใช่รูปภาพที่ได้มีการจัดฉากอย่างดีมีเรื่องราวมีมุมกล้องมีฉากที่สวยงามและมีถ่ายจากระยะสั้นระยะไกลและมีช่างภาพเป็นรูปถ่ายที่เน้นการสื่อสารเกี่ยวกับความรักของทั้งสองคนอย่างลึกซึ้งเป็นธรรมชาติขณะเดียวกันก็ไม่เป็นธรรมชาติเพราะเป็นการจัดฉากแต่ที่พูดแบบนี้ไม่ได้หมายความว่านี่คือโรแมนติกแบบหลอกๆดิฉันเชื่อว่าทั้งสองคนตกหลุมรักจริงๆแต่ที่บอกว่าทั้งหมดนั้นเป็นการเตรียมการไว้ล่วงหน้าเพราะน่าจะเป็นความพยายามของทิมในการสร้าง image แบบใหม่ที่ทำให้ดูเป็นปุถุชนมากขึ้นไม่ใช่เป็นแค่นักการเมืองทื่อๆแต่เป็นผู้ชายคนหนึ่งที่ตกหลุมรักมีความโรแมนติกเหมือนคนทั่วไปและเป็นผู้ชายที่จับต้องได้วนเวอได้ค่ะและการเปิดตัวในครั้งนี้นะคะซึ่งนอกจากกระแสความยินดีที่ล้นหลามแล้วยังมีประเด็นดราม่าเล็กๆตามมาด้วยค่ะเมื่อชาวเน็ตสายขุดเริ่มย้อนกลับไปดูบทสัมภาษณ์เก่าๆเกี่ยวกับสเปคผู้ชายของสาวก้อยชนวนเหตุของดราม่าครั้งนี้นะคะมาจากรายการริมเวียงพอดแคสต์ อี พี ห้าสิบสาม ที่ก้อยเนี่ยเคยนิยามสเปคผู้ชายที่เธอแพ้ทางไว้ค่อนข้างชัดเจนโดยระบุว่าเธอชอบคนที่ดูบ้านๆแต่มีตัวตนที่แข็งแรงซึ่งประโยคเด็ดที่กลายเป็นประเด็นก็คือชอบคนที่บ้านๆไทยก็ต้องมีความแข็งแรงมีตัวตนประมาณนึงแต่ถ้าสเปคภายนอกที่เห็นแล้วโดนเส้นชอบไทยๆชอบทรงแบดแต่จริงๆถ้าอยู่กับกูเป็นแมวให้ซึ่งชาวเน็ตก็คอมเมนต์สนั่นคำว่าบ้านๆค่ะทันทีที่คลิปนี้ถูกแชร์ต่อหลังการเปิดตัวกับทิมพิธานะคะเหล่าชาวเน็ตก็อดไม่ได้ที่จะเข้ามาคอมเมนต์แซวแกนประชดประชันถึงนิยามคำว่าบ้านๆของสาวก้อยค่ะจนเกิดเป็นสีสันและก็ดราม่าในโซเชียลค่ะบางคอมเมนต์นะคะบอกว่าพิธาบ้านตรงไหนก่อนบ้านอยู่อเมริกาหรือเปล่ามีความเป็นผู้นำเท่ากับผู้นำประเทศไปเลยจ้า คำว่าบ้านๆของก้อยอาจจะหมายถึงนิสัยติดดินสบายๆหรือเปล่าไม่ได้หมายถึงฐานะบ้านๆเท่ากับบ้านมีฐานะร่ำรวยระดับพันล้านบางคนก็บอกนี่บ้านแล้วหรอถ้าแบบนี้บ้านผมคงอยู่เพิงหมาแงนเอาคำว่าบ้านๆขึ้นมาเดี๋ยวนี้จ้าอย่างไรก็ตามค่ะคุณผู้ชมแฟนคลับบางส่วนเขามองคำว่าบ้านๆของก้อยเนี่ยน่าจะสื่อถึงไลฟ์สไตล์ที่เรียบง่ายเข้าถึงง่ายมากกว่าเรื่องของโปรไฟล์หรือฐานะทางการเงินซึ่งท้ายที่สุดแล้วความรักก็เป็นเรื่องของคนสองคนที่คลิกกันนั่นเองแหละค่ะ